เหนื่อยไหมท้อไหมกับการเฝ้ากราฟ ถ้ามันมีตัวช่วยสักตัวหนึ่งมาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น คิดว่าจะเป็นไงบ้างครับ ผมอาจารย์อั๋นบัณฑิตชูบุญทรัพย์นะครับ ปัจจุบันเทรดมาแล้วกว่า 10 ปี เราก็เห็นว่าโอ้โห การเฝ้ากราฟมันไม่ใช่เรื่องง่าย เฝ้าไปเฝ้ามาปรากฏว่าขาดทุนไปเรียนมา indicator Sto RSI Bollinger Band Fibo เยอะแยะไปหมดเรียนมาทุกอย่างสุดท้าย จับอะไรไม่ได้สักอย่างเลย เพราะทุกอย่างมันยากไปหมด ดังนั้นเราก็เลยหาวิธีที่จะมาช่วยเราให้เราสามารถทำงานหรือเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด การใช้ EA ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่จะมาช่วยเราให้เราเทรดได้อย่างมีกำไรและอยู่ได้อย่างยั่งยืน EA คืออะไรอ่ะสมมตินะผมจะเปรียบเทียบ EA กับการขับรถ สมัยก่อนเราขับรถเราก็มีเกียร์แบบ manual ไหนจะเปลี่ยนเกียร์ไหนจะเหยียบเบรกไหนจะเหยียบคลัตช์นั่นแหละครับเหมือนวันที่เราเฝ้ากราฟเลยพอเรามี EA มาช่วยครับมันก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แต่ข้อควรระวังคืออะไรรู้ไหม บางครั้งเนี่ย EA เนี่ยเขาก็ทำงานได้แค่ตามโปรแกรมที่โปรแกรมไว้แหละ มันไม่สามารถที่จะเจอเหตุการณ์อะไรแล้วปรับตัวได้ตามสถานการณ์ ต้องเรียนรู้วิธีการใช้อย่างถูกต้อง การสอนในคอร์ส EA นะครับ นอกจากคุณจะไปดึง EA จากที่อื่นๆ เอามา forward test นะครับ หรือการลอง test จริงกับตลาดเลยว่าไอ้ EA ที่เราได้มาเนี่ย มันเป็นยังไงนะ มันทำกำไรได้จริงหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการสอนสร้าง EA ด้วยนะ ถ้าเราเรียนรู้เครื่องมือเบื้องต้นนะครับ เราก็จะสามารถที่จะสร้าง EA ตามกลยุทธ์ของเราได้ และที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้การสร้าง EA ไม่ได้เป็นเรื่องยากอีกต่อไปแล้ว อันดับแรกครับก็จะได้เรื่องของวิธีการนะฮะในการ backtest มีการเตรียม EA มาไว้ให้ทดลองถึง 5 แบบ แค่นั้นยังไม่พอ ถ้าคุณยังไม่สะใจในคลาสนี้เราก็สอนสร้าง EA ด้วยนะครับ เพื่อให้ตัว EA เนี่ยมันเป็นตัวแทนของคุณในการตัดสินใจที่จะเทรดตามเงื่อนไขที่คุณตั้ง ซึ่งถ้าท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญเข้ามาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็ใช้ EA เพื่อทำกำไรให้กับตัวเองได้เลยครับ